ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา รีวิวสินค้าและการใช้งานนะครับ เป็น power bank นะครับวันนี้ อของ Remax นะครับ Proda นะครับผม ตัวนี้จะมีความจุ หมื่น มิลลิแอมนะครับผม เอ่อจาก lovephoneshop นะครับผม ครับ ตัวสินค้าก็จะมีตัว power bank หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จให้หนึ่งเส้นนะครับ เอาไว้ชาร์จ power bank ตัวนี้นะครับ หรือว่าชาร์จกับพวก Samsung ก็ได้นะครับ หรือว่าตัวไหนที่เป็นเอ่อ micro ยู เอส บี ก็ใช้งานได้นะครับผม อ่าครับ ส่วน ในรุ่น หรือว่าสเปคของเขาเองเนี่ย ที่เขียนจริงๆก็จะเป็นบล็อก วี หก ไอ นะครับผม อ่าครับ การใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ ก็จะมี output ให้สองช่องนะครับผม ก็จะมีเป็น output ที่เป็น ห้าโวลต์ A กับ ห้าโวลต์ B ก็คือมีช่องที่เป็น หนึ่ง แอมป์กับ สองจุดหนึ่ง นะครับผม เราสามารถเลือกใช้ได้สองช่องนี้นะครับผม <coughs> ส่วน ตัวเครื่องก็จะมีจอให้นะครับ นี่ครับ มีบอกเปอร์เซ็นต์ให้ แล้วก็การใช้งานก็ง่ายมากเพียงเสียบสายเข้าไปตามช่อง ยู เอส บี ครับ แล้วก็มาเสียบกับโทรศัพท์เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ก็วิธีใช้งานก็เสียบเข้าไปเลย ครับ ครับ แล้วก็กด on ตัวนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยก็ขึ้นชาร์จแบต ครับ การใช้งานเท่านี้ครับง่ายๆ ส่วนชาร์จแบต เราก็ เราก็เนี่ยครับ ได้เลยครับ แล้วก็เสียบสายเนี่ยเสียบนะครับผม แล้วก็หัวนี้ก็ไปต่อกับอะแดปเตอร์ของ เอ่อสมาร์ทโฟนเราได้เลยนะครับผม ส่วนการชาร์จไฟก็จะอยู่ราวๆ เก้าถึงสิบ ชั่วโมง หรือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวหม้อแปลงที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง แอมป์ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับผม นี่ครับ ครับ ก็จะมีเขียนไว้ด้วยนะครับว่า ช่อง B นั้นเนี่ย ช่อง B นะครับเป็น สองจุดหนึ่ง ช่อง A เป็น หนึ่ง แอมป์ นั่นหมายความว่าช่อง B เนี่ยลูกค้าสามารถนำไปใช้กับพวก Galaxy Tab หรือว่าพวก iPad อะไรพวกนี้ครับจะดีกว่านะครับ ส่วนช่องที่หนึ่งจะเป็น หนึ่ง แอมป์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสมาร์ทโฟนก็สามารถเสียบได้ทั้งสองช่องเลย แต่ถ้าเป็น iPad หรือว่าพวก Table อะไรเงี้ยก็เสียบช่องช่อง output B อันนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นรีวิวง่ายๆนะครับผมจาก อ่า lovephoneshop นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมรีวิวของทางร้านเราครั้งนี้นะครับผม สวัสดีครับ